แม่นี่เปิด สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทราคาห้อง
ค่ะ ราคาห้องต่อรองได้
ราคาห้องต่อรองได้นะครับเนาะ
ผสมราคาโค้มโตไว้
จักเดือนเหรอฮะ
โค้มโตได้เดือนกว่านี่ละค่ะ
เดือนกว่าแล้วนะครับเนาะอ่าผู้น้อย
แม่นค่ะ ค่ะ
นี่คือแม่เพิ่น
แม่กับลูก นี่แม่เพิ่น
นี่แม่เพิ่นนะครับ
ค่ะ
จักบาทครับโคมเนี่ย
โค้มนี่เปิดหกหมื่นค่ะ
หกหมื่น
ค่ะ
แม่ลูกหกหมื่นนะครับเนาะ
ค่ะราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
บ่บ่ สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ต่อน้องสื่อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้เบ้านากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลเฮ็ดงานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องมาเยี่ยมมายามน้องนิดนะครับเนาะสวัสดีครับน้องนิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าพิกัดบ้านหน้าแต่ตำบลหน้าแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมื้อนี้น้องนิดเหลือจักโตเกาะ
เปิด เปิดสองแม่ค่ะ
สองแม่นะครับเนาะ
ตัวหนึ่งขายไปวังหัน
เอ้ยบ่าวจูนมากบ่ทันอีกแล้วนะครับพึ่งว่างสุว่างว่างสายไป
ค่ะ ค่ะ
พึ่งว่างสายไปนะครับอ่ามื้อนี้เปิดสองแม่พี่น้องจึงได้กับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งง่วงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องแม่นี่เปิดจักบาท
แม่นี่เปิด สี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทราคาห้อง
ค่ะ ราคาห้องต่อรองได้
ราคาห้องต่อรองได้นะครับเนาะ
ผสมราคาโค้มโตไว้
จักเดือนเหรอฮะ
โค้มโตได้เดือนกว่านี่ละค่ะ
เดือนกว่าแล้วนะครับเนาะอ่าสีอัลตราซาวด์ได้แล้ว
แม่นค่ะ
มันขึ้นบ่
ก็ บ่ทันได้ขึ้นเด้ค่ะตั้งแต่อันนี้มาสมมาบ่ทันขึ้นจักเทื่อ
บ่ทันได้ขึ้น อ๋อมันก็สิรอบสองอ่ะเนาะ
ก็น่าจะรอบสองอะค่ะ เพราะว่ามันบ่ทันได้เห็นมันขึ้น
สิเข้ารอบสอง อ๋อครับถ่ายสูงประมาณร้อย
ร้อยห้าสิบได้อยู่ค่ะ
ร้อยห้าสิบได้นะครับอ่างัวแยกลูกพี่น้องโอ้ใส่อันนี้ข้างๆบ่แม่นลูกเพิ่นนี่นี่
ค่ะ ลูกต้น
โอ้ ลูกลูกแม่นี่
ค่ะ
ลูกอีกแม่นึงครับพี่น้อง มาบ่าวจูนสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอีกแม่นึงนี่แบบ ลูกแบบนี้แม่คนละแบบเลย
<laughs>
สี่หมื่นเก้า
ค่ะ สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าพัน บาทโบเต็มขันเลยพี่น้องแข้งขาถือไว้สมส่วนนะครับเนาะเริ่มมีเนื้อมีหนังแล้วนะครับ
ค่ะ
โบเต็มขันพ่วงหางยาวพี่น้องงัวแม่นี่นะครับอ่านมมีติงบ่
นุ่มบ่มีติงค่ะ
บ่มีติงประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ค่ะ ประกันโทกถอนค่ะ
ประกันทกประกันถอนนะครับประกันตำหนินะครับเนาะอ่าเหลือแค่ทองให้ในประกัน
ค่ะ ค่ะทองบ่ทันได้ประกันค่ะ
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่งผสมไว้
ค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทราคาห้องผสมพอบามันไปครับพี่น้องอ่าอีกข้างๆกันบานนี่อ่าผู้น้อย
ค่ะ
นี่คือแม่เพิ่น
แม่กับลูก นี่แม่เพิ่น
นี่แม่เพิ่นนะครับ
ค่ะ
จักบาทครับโคมเนี่ย
โคมนี่เปิดหกหมื่นค่ะ
หกหมื่น
ค่ะ
แม่ลูกหกหมื่นนะครับเนาะ
ค่ะราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
บ่บ่แยกบ่แบ่งเนาะไปนะไปน้ำกันเลย
กะคันคันสิแยกกะจังเว้ากันค่ะ คันแม่นบ่นี่ก็ไปนำกันเลยนะค่ะ
อ๋อ อ่าจังเว้ากันนะครับเนาะ
ค่ะ ถ้าแยกกะสิแพงแน่
จังเว้า ลูกเพิ่นจะขวบเหรอจัก
ลูกเพิ่นกะสิประมาณ
จักเดือน
มันบ่แม่น เจ็ดเดือนแปดเดือนอยู่ดอกค่ะเขาเจ้าเพิ่นว่ามันเอาบ่อยู่เขาเจ้าก็เลยสนเข้า
อืม อ๋อ
มันดื้อ
<laughs> ธรรมดางัวน้อยก็ต้องดื้อเป็นเรื่องปกตินะครับอ่า
ค่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าสนเข้ามันจั่งสิดึงง่ายว่าซั่น
เออแมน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 เออถ้าบ่สนเข้ามันก็เอาบ่อยู่
ค่ะ ค่ะ
งัวน้อยนะครับเนาะหกหมื่น
แม่เพิ่นแม่หกหมื่นค่ะ แม่เพิ่นก็ผสมไว้ละค่ะ
ผสมอิหยังไว้ครับ
ผสมนี่ค่ะ ผสมไว้อีหยังก่อหน่วยอีหยังเพิ่นว่าอั่นที่ว่ามันบ่ได้หลอดนะ
อ๋อของอ่าของปศุสัตว์
แม่นค่ะ
อืม
ผสมได้แตะใบแบบนี้แหละค่ะมา
ครับ ผสมแบบนี้พี่น้องอ่าเพิ่นน่าสิมีมีเขียนว่าเป็นโคหยังเนาะโคเนื้อเป็นแบบใดนะความหมาย
ค่ะหนูก็บ่จักนำเพิ่น
เพิ่นน่าสิเขียนว่าเป็นบราห์มันจังซี่นะครับ
ค่ะ
อ่ามีหมายเลขน้ำเชื้อเด้พี่น้องมีหมายเลขน้ำเชื้อมีกำหนดคลอดให้นะครับอ่าอันนี้เพิ่นขีดใส่พร้อมหรือขีดใส่รีดนมนี่ <laughs> องสีฝ่าวคักแท้
<laughs> สงสัยเพิ่นฟ้าวเด้อเพิ่น
<laughs> เพิ่นฝ่าวพี่น้องอ่าปศุสัตว์เพิ่นน่าสิเขียนให้เฮานำเนาะว่าเป็นบราห์มันเป็นเอ่อเป็นน้ำเชื้อบราห์มันขาวหรือแดงเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะ
เฮาก็สิได้ฮู้เกษตรกรมึงก็สิได้ฮู้นะครับเพราะว่า
น่าจะเป็นบราห์มันล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นผู้เพิ่นผสมเพิ่นบอกไว้อยู่
อืม อ่าผสมบราห์มัน
ว่าผสมพ่อบราห์มันว่าซั่น
อ่าบราห์มันขาวหรือบราห์มันแดงก็บ่ฮู้เนาะ
ก็บ่ฮู้ค่ะ
เฮาก็บ่ฮู้ว่า
แม่นค่ะ
ปศุสัตว์เพิ่นมีหยังแน่นะ
ค่ะ
<laughs> หกหมื่นท้าย
หกหมื่นบาท ราคาห้องต่อรองได้ค่ะ
อ่า ลูกลูกสองบ่ในท้อง
ลูกสองในท้องค่ะ
ครับแม่เพิ่นนี่เป็นไทยกลางบ้านเฮาเลย
ค่ะ
ท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบไปปลายเนาะ
ค่ะ ประมาณนี้แหละค่ะ
ร้อยสามสิบไปปลายครับพี่น้องอ่าโบเต็มขันคือกันนะครับสำหรับแม่เพิ่นนุ่มบ่มีติงเนาะ
บ่มีค่ะ
ประกันตำนี้อันนี้คือ
ประกันทกถอนค่ะ
อ่าลูกชายดึงดึงเสือกไว้ดึงเสือกไว้
นี่แหละค่ะลูกชาย
<laughs> เอา
เพิ่นตื่นกล้อง
โอ้ยเป็นไปหยอกกับแม่นั่นนะครับมานี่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 
มานี่ลูกมานี่มานี่มา
อืมดึงมาดึงมานะครับ <laughs> ดึงมา
ไป
เออ
มาลูกมามามาเข้ากล้องกันลูกมา
นี่สม สมผู้เฒ่าเพิ่นว่างัวดื้อ <laughs> เออ
ไป
อ่าดูงัวดื้องัวดื้อพี่น้องนี่กับลูกบราห์มันนาสีคมโตเนาะ
ค่ะ ค่ะเพิ่นโค้มโตตัวแรก
อ๋อนาสีคมโตไว้ครับพี่น้องโอ้ยใส่ได้ใส่ได้แข้งขาถือว่างามเลยถ้าผู้ใดอ่าสายขุนเนาะ
ค่ะ
นุ่มน้อยนี่ถือว่าใส่ได้สายขุนเพราะว่ากล้ามเนื้อเพิ่นดี
ค่ะ หน้าตาเพิ่นก็รอนำค่ะ
หน้าตาเพิ่นก็รอนะครับเนื้อท้ายจับงามพี่น้องโอ้จับต่ำเลยนะครับลำโตยาวข้อสร้างงามเลยสำหรับลูกพอนี่นะครับเนาะน่าสิเป็นสายประมาณต้นโนกระงามขวัญกับยูหมองนางทับเลี่ยมโตถือว่าดีพี่น้องหกหมื่นบาทสำหรับแม่ลูกคู่นี้นะครับเนาะส่วนสีแยกกับสีแบงกะจังโทรมาเอา
ค่ะหกหมื่นบาท ค่ะ ก็ จังโทรมาเอาค่ะ แต่ว่าคันแยกก็อยากแพงแน่อยู่ค่ะบ่คือเอาเป็นโคม
<laughs> แมนแมนเป็นเรื่องปกตินะครับ
<laughs> ค่ะ
เอ่อถ้าสมมติมาแยกไปนี่ลูกจักบาทเนี่ย
ลูกก็สองหมื่นกว่าพู้นแหล้วค่ะสองหมื่นกว่าก็กว่าหลายเติบอยู่
เออกลัวไปปลาย
ค่ะ
กลัวไปปลายนะครับอ่าทางที่ดีคือเอาแม่ลูกไปเลย
ค่ะทางที่ดีเอาแม่ลูกไปเลยค่ะ ได้ถือพร้อม
อืม ได้ถือพร้อมนะครับหกหมื่นราคาต่อ
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะ
ราคาห้อง ต่อรองได้นะครับให้พี่น้องโทรมาต่อรองเบอร์ได้บ้างครับนี่
ศูนย์เก้าสี่ สามสี่เก้า แปดแปดห้าสี่
ครับ อ่าน้องนิดนะครับเนาะ
ค่ะน้องนิดค่ะ
อ่าพิกัดบ้านหน้าแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งอ่าสองชุดอ่าชุดนี้นะครับแม่ลูกนี่คือลูกเพิ่นเป็นลูกบามันพี่น้องประมาณ
ค่ะ
เจ็ดแปด เดือนเนาะ
ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ
อายุเพิ่นแล้วก็นี่แม่เพิ่นสูงร้อยสามสิบไปปลาย
ค่ะ
สามสิบห้าบวกพี่น้อง
ประมาณร้อยสามสิบห้าบวก
อ่า ผสม กำหนดคลอด เมื่อใดนี่ หนึ่งกันยาหกห้ากำหนดคลอดแม่เพิ่นนะพี่น้องอ่าเป็นใบผสมอยู่นี่นะครับสุดยอดนะครับ
ค่ะ
หกหมื่น บาท
ค่ะหกหมื่นบาท
ราคาห้อง ส่วนแม่นั่นเท่าไหร่ฮะ
สี่หมื่นเก้าพันบาทค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทผสม
ราคาห้องคือกันค่ะ
อ่าผสมพอบามันไว้บ่าวจูนตีใส่สองเดือนเนาะ
ค่ะประมาณนี้แหละค่ะ
นะ ปลายปลายเดือนท่านว่าเนี่ยนะสิครบสอง
ประมาณนี้แหละค่ะหนูการ
ประมาณนั้นนะครับ
บ่ได้จำบ่ได้ปานใด เขียนไว้อยู่หังบ่ได้เบิ่งนะค่ะ
<laughs> อ่าเขียนไว้อยู่นะครับเนาะ
จ้ะ
สี่หมื่นเก้า
ค่ะ สี่หมื่นเก้าพันบาท
สี่หมื่นเก้าราคาห้องนะครับพี่น้องท่านใดสนใจงวดชุดนี้ของน้องนิดก็โทรมาตามเบอร์โทรที่ให้ไปเนาะครับเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณน้องนิดเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามๆในมื้อนี้ครับและก็ขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้เป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ